งวดที่ผ่านมาเป็นอะไรกับปู
มันก็เข้าเต็มเต็มมันแล้ว
ปะโท
มันก็ออก603มันสิไปเหลือบ่ เลขล่างก็บอกเขาเจ้าอยู่ได้หลาย 79มันก็เข้าทั้งล่างทั้งบน
โอ้ โอ้งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอาวันนี้แอดมินเดินทางมาตาม แนวทางปูผมยาวครับผมเนาะ ได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมา630 3ตัวโต๊ดแตกครับผมเนาะเอางวดนี้ ได้มาแล้วพี่น้องเนาะ แต่สิเป็นตัวใด รอติดตามไปพร้อมๆกันครับผมเนาะสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ
หาเฮงพารวยจน
วันนี้ ครับผมวันนี้มีโอกาสเดินทางมาแล้วพี่น้องเด้อ ก็ผ่านมาครับ เคยมาแล้วหลายปีพี่น้อง เนาะ แต่ว่ามือนี้มีโอกาสเดินทางมาผ่านมาทางนี้ก็เลยได้แวะ มาหาปูเห็นลูกศิษย์ลูกหา เต็มพี่น้องเนาะทยอยมาเรื่อยๆแล้วมีก็เลยถือโอกาส รอเพิ่นว่าง
เอาย่ำบ้างนั่นล่ะถ้าผู้เขาเจ้าบ่อยากออกกัน
ครับผม เพราะว่าเพิ่นก็มาทำพิธีของเพิ่น
ทำธุระเรื่อง
ทำธุระเรื่องของเพิ่นแอดมินก็เลยให้เพิ่นว่างก่อน เนาะหลังจากว่างอาจารย์สิขอโชคขอ เนาะพี่น้องเนาะเอาวันนี้ มีโอกาสมาฮอดมาถึง ปู่ ขาว ผมยาว งวดที่ผ่านมาเป็นอะไรกับปู
มันก็เข้าเต็มเต็มมันแล้ว
ปะโท
มันก็ออก603มันสิไปเหลือบ่ เลขล่างก็บอกเขาเจ้าอยู่ได้หลาย 79มันก็เข้าทั้งล่างทั้งบน
โอ้ โอ้งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
ปาดโท
เขาอยู่ ก็ได้กินได้อยากบ่ได้ว่าตัวเก่งเด้ก็หังได้กินได้ท่านอยู่
เป็นเลขฝันบ่ปูหรือว่าเลขแบบ
เลขน้ำมนต์เลขขัน
โอ้เลขขันน้ำมนต์
เลขน้ำตาเทียน
เลขโอ้ยศน้ำตาเทียน
มันเข่า ย่ามเข่ามันก็เข่าโต
โอ้แต่ว่ากะ พ่อได้กินในห้านได้ปัว
ได้กินได้ทาน
630นี่ พ่อได้กินในท่าน สามตัวแตกนี่นะ พี่น้องเลขออก603ปูให้ว่าปูให้630พี่น้อง
ก็บ่ได้ว่าอะไร เลขนะมันเลข YouTube ของพวกรัฐมานี่เขามาทายเอาหัน
โอ้
ผู้ให้เขาเจ้า603
โอ้603
ครับ มาเนี่ยก็มันก็มีเลขสองตัวนำอยู่ปู่ก็เลยบอกเพิ่นแปลวอยู่วัดบันแทน
เออ
เลขอยู่วัดบันแทนพิบูลรักษ์มันมี79เด้ออยู่น้ำกันกับผู้ใหญ่ผมยาวภาคแรกของเพิ่นอยู่ใกล้ๆหลวงปู่พิบูลพระใหญ่ปู่ก็บอกปานนั้นแหละ
โอ้ปูผมยาว อยู่วัดบ้านแท่น ปูฝันเห็นเพิ่นบ่หรือว่าจังได
เพิ่นมาส่งสิบอกให้บอกบักนี้น้อยนี่ไปเอาอยู่หันเด้อว่าซั่นปู่ก็เลยบอกเขาจะทุ่ม
ที่
YouTube เขาไปเอา เขาก็บ่ไป
แต่ว่ามีอีหลีบ่ปู่
มันก็มีได้79นี่
ที่เป็นเลขกัน
เขาเจ้าเขียนมามี79หลักก็พ่อสอนนี่
โอ้พ่อสอเพิ่น มีอีหลีแต่ว่าเขาเจ้าว่าไป
บ่ไป
แต่ปู่บอกเขาเจ้าไปอยู่
มันบอกไป
ก็ได้เป็น79อยู่หันก็คือได้สองตัวล่าง
ได้ทั้งตัวล่าง
แต่ว่าเลขน้ำตาเทียนของปู่อยู่ที่630
ถูกต้องมันมี603แล้วก็613เลขนะ
เอ้า
สองตัว
โอ้
มันว่า1กับ0มันตัวเดียวกัน
ครับ
มันก็เลยแปลพิจารณาออกมาก็เลยเป็น613 603
ครับผม
มันก็มาเข้า603
โอ้กับเขาแล้วแล้วปู่ซ้ำนั่นที่ว่า งบหน่อยเลยแหละ โอ้ปู่ฝันเกี่ยวเพิ่นอยู่ข้างปุ่นตีกันเลย
ได้บอกพวก YouTube เขาไปเอา
แต่ว่ามีหันมีเจ็ดเจ้าเพิ่นบันทึกไปเพิ่นอัน
คือคล้ายๆเพิ่นเขียนไว้แล้วเพิ่นค่อยสิลงพศหั่นแหม
ครับผมเพิ่นระบุมือสั่งอีหยังสินะเนาะ
ระบุไว้ เมื่อ มันสิเป็นมืออิหยังเขาเจ้าบ่ฮู้แต่มันระบุไว้มี79แล้วก็พศนั้นพศนี้จังซี่แหม
ครับ
เลขมันก็เลยไปออกอยู่หั่น ก็ได้ให้เขาอยู่เมื่อวาน สูขี้ลายเองยาว
ว่าไปเอาเจ้
บัดเลขออกแล้วพากันไปเบิ่งบุ้ยเฮานี่ชั่วเนาะว่าซั่นเนี่ย
ออกแล้วจักไปเบิ่ง
ครับ
โอ้ย
มันก็คนละเรื่องเลย เป็นยังไงล่ะเท่าซั่นเนาะโอ้ย บอกก็บอกคักอยู่ดอกอีพ่อว่าซั่นแต่ว่า พากันยากไปพุ่นไปพี่ว่าซั่นมันก็ธรรมดาเนาะการไปหาเดินสายอยู่
เคลื่อน เดินซ้ายเดินซ้ายเดินซ้าย เพิ่นไปก็ไปซ่อง
เพิ่นลืมคำบอกกันแล้ว บัดได้เลขออกมาได้มือสองมือมันก็ยังไปเบิ่งพากันไปเบิ่ง
มึงก็น่าตีข้าใจ
ข้าใจไปเบิ่งมันก็เห็นแล้วแล้วเป็น79แล้วก็พศที่การเพิ่นื
อ ม
เสียชีวิต
โอ้ครับ
เป็นยังไงท่านน้องโอ้มันก็ออกอีหลีแหละอีพ่อว่าฉันแล้ว บอกกันที่กูเฮ็ดยังไงกูบอกแปลวอยู่นั่นเว้ยแล้ว
เมื่อคำสิเว้าคือกันละเตี้ย
บ่แม่นแนวบอกแล้วเด้อท่านน้อง
เออ
กันสูงขี้ไล่ท่านน้อง
โอ้ โอ้โห
นะว่างวดนี้เขาเจ้าก็มาเอาที่เห็นในถาดนั่นแหละเขาเจ้าได้เมื่อมือวานนี่
โอ้ โอ้เขาเจ้ามาเอาเดี๋ยวขออนุญาต
ของไงพวกไอ้รัฐมานี่พวก
ครับ โอ้ปูเฮ็ดให้เขาเจ้าแล้ว
ช่อง ห้อง พวกฮอดเจต่างกาฬสินธุ์หมู่นั่นแหละ
โอ้เพิ่นมาฮอดกินได้บ่ปู
โอ้ยเจต่างมันก็คงจักกับปูจะหลายปีแล้ว
เออแม่นแม่นแม่นเพิ่นน่ะได้ยินข่าวว่า
บัด
ปูนั่น
งวดก็แต่ก่อนเมื่อแกเข้ามาตะกี้ก็เลขออก603
ที่
แกมาเอาไปได้นั่นนะ
สมัยตะกี้ก็ได้
ครับผมบัดมางวดนี้แกมากับมาท่มหวดเลขออก603อีกคือเก่า
โอ้เด็ก มันจบคือกันเลย
มันจบกันอีก
ครบรอบนะปูเนาะ
ครบรอบของมัน
พี่น้องเอ้ยบาน
อันนี้ละก็เจ้าเอาเมื่อแล้วนี่
โอ้พี่น้องเอ้ย
มันได้738
738
เลขล่างก็ได้ให้05นั่นแหละ
โอ้พี่น้องเอ้ยเอาพี่
ปู่ก็ให้05กับ15เด้อมันเป็นเลขตัวเดียวกันก็บอกซั่นแหละ
โอ้ตัวกันตัวร่องบ่ปู
ครับผมแต่คือกันกันเอาหากันเอาเฮ็ดกันเอา
อ่ะ อืม
แต่ตัวปู่ขาวก็บ่ซื้อพ่อบาทเด้
<laughs> เฮ็ดซื่อๆเฮ็ดให้ลูกศิษย์ลูกหาซื่อๆ
มีแต่แม่บ้านเราก็ได้อยู่
อืม
แม่บ้านเราก็ถือได้งวดละค่าปลาทูอยู่
พอได้ฟัง
พอได้ฟังน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นแล้วแต่เราสิเล่นืบ่เล่นบ่ได้ยุ่งนำบ่สนใจเรื่องพวกนี้ซื่อๆอยู่
อ ม อืม ครับผม
มีผู้มาขอก็ให้เขาไป ให้ก็เป็นจังบุญเขาเจ้าอยู่ดอก
เพิ่นก็ขี้ฮอดขี้ถึงเนาะคันเพิ่นมีโชคนำเนาะปู่เนาะ
บ่ได้ว่าเพิ่นดอกขอนั้นบ่อยากเอาของไผอยู่แล้วก็อยู่จั่งซี้แหละ
อืม อืม อืม
ก็ถือว่ากับพอได้กินได้อยากอยู่อันใดก็ได้
อืม
ก็ให้เว้าก็คือเฮา ซอยปู่ซอยคนไปหลายทาง
อ่า
คือเห็นนั่นแหละ
โอ้ลูกศิษย์เพิ่นก็เดินทางมาเรื่อยๆ
มากะ
อ่า
พระเจ้ามีปัญหาก็มาให้แก้ไข
อืม
บ่ลางคนก็ว่าเกิดมาโดนเพิ่นเลขบ่ถือจักเทื่อ
เออ
ซอยแหน่เพราะว่า ดึงดวงเสริมดวงให้เพื่อพระเจ้าถือ
โอ้
กะเฮ็ดให้ก็ถือกันเกือบเบิดอยู่
ครับ
ก็ได้กินได้อยากอยู่
อืม
ปัญหามันก็คือคนเฮาเนาะยามเฮาเฮ็ดไว้แล้ว
อืม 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 อืม
ไปเบิ่งหาบุญมีมันก็ได้กันเท่านั้นละ มีแห้งแล้วเนาะ งวดวันที่16ที่ถึงนี่แหละ
โอ้พี่น้องเอ้ย เอาใครที่ติดตามทางช่องได้พี่น้องเด้อมื้อนี้มีโอกาสได้แวะเข้ามาหาปู่เพิ่น
ว่าร่างคนก็ซื้อฮอดลาวฮอดน้อยพุ่นละ
ว่าที่ โอ้มันก็ออกคือกัน
ออกประจำ ทั้งเที่ยกับเขาทั้งเลขรัฐบาลเฮาทั้งเลขลาวเลขน้อยมันก็เขาคือเขา
ให้ อืม อืม
ก็ท่านซุ่มพวกเก้ต่างเก้หยังเขาบ่มาบ่นกวนหรอก
อ่า
พอเขาเอาเมื่อเขาก็บอกกันโลดซุ่มเหรียญน้อยเหรียญลาว
ครับผม อืม
พากันซื้อไว้เด้อเพราะว่าโลดดอก
ครับผม
อยากได้นั่นอยู่ดอกกับบ้านเหือดดอกก็ได้กินได้อยากมาเรื่อยๆอยู่
อืม
แต่มันบ่เป็นแนวที่ไปโคตรที่หน้าเนาะว่า
ครับผม
มันเว้าบ่ได้ก็เพียงแต่ว่ามีผู้มาขอก็ให้ไป
บอกบ่ได้เพราะว่า ให้เป็นแนวทาง
ให้เป็นแนวทางไปซื้อไปหา
ให้เป็นแนวทางพี่น้องให้
จับเลขลอตเตอรี่หลอกๆไปเพื่อ
อ่า
บุญไผบุญมัน
เพราะว่าขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็วาสนา
ดวงของคนซื้อเนาะ
ครับ
บ่ลางคนก็เห็นนำกันก็ยังบ่มักก็ยังว่าอยู่
<laughs> ออกได้จากโอ
ออกแล้วค่อยโอ้น้ำก้น มันเป็นธรรมชาติดอกดวงของคนน่ะ
พี่น้องเห็นกันหรือยังเนาะ738ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
งามดีล่ะ
งามครับมาบ่ต้องแปลยากพี่น้องแล้วก็05เนาะ
ตัวกันมันก็คือ15
ตัวกันผู้ว่าขั้นเป็น0อาจจะเป็น1ก็ได้
แต่ว่ามันก็มาอย่างสั่นแต่ใดคืองวดบางหนึ่งนี่ก็คือ้กัน
โอ โอ้โอ้
งวดบางหนึ่งก็ได้613ปูก็เลยเว้าขึ้น เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ก็มันก็ตัวเดียวกันตัวสู
โอ้ก็ว่าให้ฟังอยู่
คันบ่เข้าใจบ่
อืม
มันเฮ็ดจังซั่นสูก็ซื้อ613แล้วก็
อืม
603ก็ถือคนตัวเดี๋ยว
สิยากหยังติ
มันก็มาออก603คือปูเว้าให้ฟังนะมันเป๊ะเด้
อืม
พระเจ้าก็เฮกันตัวแล้ว
โอ้ พี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อเนาะสำหรับ
บ่ได้เหือดดอกได้จุงวดอยู่
อืม ปู่ตั้งเฮ็ดหรือว่ามีคนมาขอจังเฮ็ด
ส่วนมากมันก็ลูกหลานนะพวกเขาเคยอยู่นำนี่แล้วเขาขอ
เขาเจ้า
ก็เฮ็ดให้เขา
มาเฮ็ดให้นะติ
เฮ็ดให้
โอ้ก็
ก็ได้ผู้เขาเจ้าผู้เอาไปแล้วผู้ลางคนเอาไปแล้วก็ให้หมู่ไปซื้อพันถือเจ้าของบ่ซื้อมันก็บ่ได้คือเก่าหั่นล่ะ
คือมาหาปู่มานั่นมานี่เอาปู่เอาเลขอัน ฝากซื้อเอาทายเลขน้ำปู่มาเอาติเห็นเพิ่นว่างไว้หั่นติ ก็ไปให้หมู่เบิ่ง
เบิ่งหมู่บันได
ผู้ เบิ่งหั่น
ได้ซ้ำ
คือ ได้ซ้ำ ก็ของกับห้าตะโซ่
ข้าแต่โซ่หมู่ มันก็เป็นธรรมชาติ
<laughs> เออธรรมดาเต้ปัว
มันเป็นธรรมดามันกินมาละ
อื
นับบ่ได้หรอกล่ะก็ได้ว่าอยู่คันบ่อยากซื้ออยากหาก็เอาใส่กระเป๋าเสือไปเบิ่ง
ม อ่า
แม่มันออกมาค่อยเอามาเบิ่งมามันมีบ่เดี๋ยว ปู่ก็บอกมันจะได้เด้
โอ้
คือปู่ก็บ่ได้เป็นผู้ไปซื้อไปหาน้ำไผแหม
ครับ
ขอก็ให้
อ่า
บุญตุกโตมีโตก็ได้เดี๋ยวถ้าบุญพวกโตบ่มีถึงมันก็บ่ได้มันเป็นเงินเทวดาเพิ่นแม่ก็บอกสิเลย
อืม ครับผม อื
ก็คือบ่เว้าให้ฟังแหละทายไปคักๆไปอ้างหมู่บึบบึบบึบอยู่พุ่นแล้ว
ม <laughs> อืม ตัวไทยหมูโซ่หมูว่าได้มาหาปูเตี้ย ปูก็เห็นแตะเลขขันน้ำมนต์อยู่ถาดนี่แหละเตี้ย
คือกันกับงวดก่อนนั่นแหละเขาก็มาทายเอาเมื่อ
อืม อืม
063นั่นนี่
ครับผม
เลขออกหยังล่ะสู้ว่าซั่น
อ่า
063มาอีพ่อซั่น มึงได้เงินบ่ล่ะว่าซั่น
เออ งวดนี้บ่เกี่ยวบ่ปูบ่ฝันเกี่ยวเพิ่นบ่
งวดนี้บ่ได้ฝันเกี่ยวมีแต่เกี่ยว
ฝันเกี่ยวหยังบ่
มีงานแต่งงาน
โอ้อยู่ไส
ที่ว่าฟังมีงานแต่งงานผันมีผู้ชายมีหญิงคู่หนึ่ง ผันมีพ่อมีแม่บ่แพ้หังบ่ได้อยู่ในงานมีสองคนเท่านั้นล่ะ
ครับ
งานแต่งงานแต่ไม่มีผู้ชายก็มีหญิงเท่านั้น
ครับ
โอ้
ก็บอกสั้นๆเท่านั้นล่ะเพราะว่าก็มีจังซั่นบ่เห็นไผอีกเป็นงานแต่งงาน
งานแต่งงาน
มี
แต่ว่าหังมีคนสองคนแค่ผู้ชายกับหญิงผู้บ่าวผู้สาวคนล่ะ
อืม ครับ
โอ้
บ้านเฮาว่าที่เขาแต่งงานนั่นล่ะ
อืม
ครับ
แต่ว่าพ่อแม่ก็บ่เห็นจักคน
ครับผม อืม
อืม
เห็นแต่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
เท่านั้นแหละ
อืม
ในงานนั้นมีสองคน
ไอ้เหี้ย
อืม
งานยังไงมีสองคนโอ
<coughs> ก็ได้มาเห็นเท่านั้นล่ะ
้
แม่
ครับผม
ตีง่ายๆเนาะ
อืม
ที่เป็นอะไรอาจารย์แหละ
สี่ห้าล่ะ
ที่
โอ้
นิมิตก็แค่ให้เห็นนั่นล่ะ
อืม
โอ้เลขนิมิต
ก็บอกเขาเพิ่งเบ้าเขาจะเบ้านี่ล่ะ
อืม
เป็น
ครับ
ครับ
องค์ประกอบกันได้เพียงเด้อเลข
อืม
ก็
นิมิต
นิมิตก็ลองเบิ่งหามันเป็นจริงอย่า
อืม
งานแต่งงานตายยังคน
เออ
บ่แน่เด้ออกอีหลี
ฝ่ายผู้ชายไม่ยิ่งก็บ่มีเดี๋ยว
เออ
อืม
อืม
มาที่มีแต่ผู้บ่าวผู้สาวยุ่มกันสองคนคอลอย
โอ้มีแตะครูเบาครูสาว
อืม
เฮี้ยงกันซองรอง
กำลังที่เข้าบ้านหาว่ายืนเฮี้ยงกันกำลังที่เข้าไปนั่งวิธีอันใด
ครับ
อ๋อครับ
อ๋อ
อันตีพวกเขาตีกูก็ตีหาที่รถแล้ว
โอ
<laughs> นั่นตัวเดียวครับผมอี
ตีง่ายๆเลย
้
ครับ
นี่แล้ว
อ่า
ตัวเดียวตีตัวเดียวครับผม
ตีตัวเดียวรถเลี้ยว
ครับ
อืม
เออ
ถ้ามันตีง่ายคือยังไม่เฮี้ยงยืนอยู่เนาะ
อืม
ครับ
ขันนางยังที่ว่ามีปริศนาอยู่เรียบร้อยในนางแม้คนใครๆว่าที่ไปแต่งงานกันยืนเฮี้ยงกันลองซอง
อืมอืม อืม
เดี๋ยวหาไผมันก็ไม่ผู้ใดนี่คันว่าผู้เฒ่าผู้โอทั้งไหนก็ไม่เห็นจักคน
อืม
เออ
อืม
เฮ็ดให้เห็นเลยบ่ปู่
เห็นคือยังมีคนสองคนเพื่อนหลังบักไงแหม่
ครับ
อืม
บ่ต้องเป็นปริศนายาก
โล่งจงโปงมีคนสองคนหนึ่งเหรอ
เออ
ก็เลยว่าเอาแต่เก่ากูฝันเกี่ยวจังสิมันก็บ่เคยผ่านจากเทื่อนี่แหละ
อืม โอ้
โดนล่ะบ่ฝันเกี่ยวเรื่องงานพวกนี้
อ๋อแต่ว่าเป็นงานจัดงานไงแต่ให้มีแค่สองคน
อ่า
ครับ
โอ้ครับ
อันนี้บ้านเลขที่ก็บ่เห็นมีแหม
ครับ
ครับ
อืม
แต่ไม่ใช่สอบมันเบ้าสาวเขาเลยยืนเฮี้ยงกันอยู่
อืม อืม
ก็คือเฮ็ดให้เห็นเลย
อ่า
ตีง่ายๆเลยจังซี่นะ
อ่า
ก็เลยตีเอาง่ายๆมึนๆมันสิละก็คือกันกับงวดบางหนึ่งไล่แปลวยวดรูปภาพนั่นแล้ว
อ่า
ครับ
แบบเดียวกันนั่นแล้ว
<laughs>
เออ
อันนี้ปู่ก็ตีเสียหาที่ไล่แปลวรถแล้ว
เออ
มันตรงประเด็นนั่นดิ
ครับผม
ครับ ง่ายๆเนี่ย
อืม
อืม
เน้นๆแข็งๆ
อื
บ่ซื้อบ่หาบ่ได้ว่าเอาไว้ถ้าเบิ่งเด้อมันสิออกบ่ตัวเว้า
ม
เออ
เออ
นี่แล้ว
เออ
เออครับ
เออ
ตัวมันออกยากๆนี่วะติ
อันนี้เคยได้เบิ่งคลิปของเพิ่นอยู่เนี่ย
อื
ครับ
ครับ
ม
แต่สองช่องนี่บ่ได้เบิ่งดอก
ครับ
อืมครับผม
อืม
แต่กี้ได้ติดตามเบิ่งช่องเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นแปลเลขใช้ทั้งใดก็ฮู้เบิดอยู่
โอ้ครับผม
ครับ
อันนี้
เอา
<laughs>
ช่องเฮงลุงเรื่องเพิ่นนี่แหล้ว
อืมเออ
ครับ